สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ใส่เสื้อสีแดงอยู่แน่นอนนะครับก็ต้องมาพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในกีฬาสี อีกนั่นแหละนะครับแล้วก็ใส่เสื้อสีแดงอย่างนี้ก็ต้องมาพูดถึง member ที่มีรายชื่ออยู่ใน ทีมสีแดงใช่ไหมครับแล้วก็วันนี้ก็ ขออนุญาตพูดซ้ำอีกครั้งก็แล้วกันนะครับแต่เป็นเนื้อหาใหม่นะครับก็เป็นเรื่องราวของ กัปตันทีมสีแดงน้องซัทจังสวิชยาขจรรุ่งสินสมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นั่นเองนะครับก็ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาแหละผมทำคลิปพูดสรุปเรื่องราวที่ผมมองเข้าไปหาตัวน้องซัทจังในงานกีฬาสีไปแล้วใช่ไหมครับแต่ว่า เนี่ยไม่กี่วันที่ผ่านมาก็เช่นกันเนี่ยน้องซัทจังก็ มาไลฟ์ พูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในกีฬาสีด้วยมันผมก็ลองนั่งฟังดูไม่ใช่ลองแหละฟังทุกไลฟ์ของน้องอยู่แล้วนะครับแล้วก็ พอฟังเสร็จก็รู้สึกว่าโอ้โหแต่ละเรื่องที่น้องเล่าเล่ามาที่เกี่ยวกับกีฬาสีเนี่ยมันมีเรื่องที่น่าสนใจจนต้องมา ถ่ายทอดให้คุณผู้ชม รับฟังนะครับก็มาเล่าสู่กันฟังนี่แหละนะครับก็ มีหลายอย่างเลยที่ น้องพูดมาแล้วผมประทับใจมากๆนะครับอย่างแรกเลยก็คือการที่น้องเป็นคนที่ ชื่นชม member ในสีทุกคนจริงๆนะครับก็ นะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าน้อง น้องเนี่ย ได้รับ ตัวตัวของน้องเองเนี่ย มีความเป็นผู้นำอยู่ในตัวเองมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับมีหลากหลายเหตุการณ์ที่เราเห็นเลยว่าซัทจังเป็นผู้นำมากๆนะครับที่จดจำกันได้ดีเลยก็ตอนที่น้องกล้าวิ่งเข้าไป กอดแคปเชอร์ตอนที่แคปเชอร์หันมาถามทุกคนในงาน จี อี ตอนที่ชนะเลิศว่า เอ่อมีใครจะยินดีกับเราไหมแล้วน้องก็เปิดหัวมาคนแรกแล้วคนอื่นก็ตามมาอันนั้นก็คือภาพจำ ที่ ผมจำได้ชัดเจนเลยว่าน้องมีผู้นำเป็นมีความเป็นผู้นำสูงมากๆนะครับแต่ว่า ก็งานกีฬาสีครั้งนี้แหละที่เป็นครั้งแรกที่น้องได้รับ มอบหมายให้เป็น ผู้นำ เอ่อ member แบบจริงๆจังๆนะครับไม่นับตอนเป็น center เพลงคิมิโนะเนาะอันนั้นก็เป็นเรื่องของเพลงไปนะครับแต่อันนี้เป็นเรื่องของ ในเรื่องของการด้านบริด้านการบริหารนะครับก็ ต้องบอกแหละว่าน้องก็เครียดอยู่พอสมควรนะคือมันเป็นงานที่ ใหญ่มากๆจริงๆนะครับแต่ว่าในเมื่อผู้ใหญ่มอบหมายมาแล้วน้องก็ต้องทำให้เต็มที่แหละมันเป็นโอกาสอันดีด้วยที่ จะทำให้ผู้ใหญ่เห็นว่าน้อง เหมาะสมที่จะได้รับตำแหน่งใหญ่ๆโตๆที่แสดงความเป็นผู้นำอีกของน้องได้อีกในอนาคตเนาะถ้าน้องต่อสัญญาต่อไปนะครับก็ น้องก็ นะผมมองจากสายตาเข้าไปก็เห็นแหละว่าน้อง ดูแล member ทุกคนดีมากๆใน นะครับใน ข้างสนามเนี่ยก็จะวิ่งเข้าไปถามทุกสุข member ทุกคนเข้าไปปลอบเข้าไปแสดงความยินดีอะไรตลอดเวลานะครับแล้วก็ ในไลฟ์เองที่ผมเห็นเลยก็คือน้องผู้ชม member ของสีแดง แทบจะทุกคนเลยนะจริงๆทุกคนเลยก็ว่าได้แหละบางคนน้องไม่ได้เจาะพูดชื่อแต่น้องก็พูดไปองค์รวมไปนะครับก็ ฟังแล้วมันมันประทับใจนะครับเป็นหัวหน้าคนเนี่ยมันต้อง มีพระเดชพระคุณ นะครับก็ต้องชื่นชมลูกน้องที่ทำดีด้วยนะครับซึ่งทักซัจจังทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีมากๆนะครับก็ ประทับใจนะครับน้องเหนื่อยพอสมควรแหละเพราะว่า member สีแดงก็มีแต่คนที่ออกแนวกวนๆเฮฮา อ่าเปิ่นเปิ่นรั่วๆอะไรหลายๆคนเลยที่อ่าเหมือนจับปูใส่กระด้งแหละเวลาจะเรียกรวมรวมพลกันก็ต้องสีแดง <laughs> ไปฟังในไลฟ์น้องนะเออฮาดีนะครับอ่ะนอกจากการชื่นชม อ่า member ในอ่าเขาเรียกว่า ลูกทีมในสีตัวเองแล้วเนี่ยน้องก็ยังชื่นชม อ่า คู่แข่งขันด้วยคู่ต่อสู้ด้วยนะครับสิ่งที่ผมเห็นชัดเจนเลยก็คือ น้องโยเกิร์ตนะครับก็อย่างที่คนทราบกันดีว่า ตัวน้องซัจจังเนี่ยเขาเซียนแชร์บอลมากๆในตำแหน่งถือตะกร้านะครับในกีฬาสีครั้งแรกก็รับมันได้ทุกลูกเลย นะครับลูก มายากแค่ไหนน้องก็รับได้หมดนะครับยืนเอามือไว้หลังมือเดียวชิวมากแต่ว่า มาครั้งนี้เนี่ยรอบแรกเนี่ย โอ้โห มันมันไม่ใช่ง่ายนะครับเพราะว่าน้องโยเกิร์ตเนี่ยเป็น เป็นตัวปัดของสีฟ้าที่มาเจอกับน้องนะครับแล้วก็โยเกิร์ตเองก็ตัวสูงด้วยสูงไม่พอน้องก็ เป็นเด็กที่แต่เวลาจะทำอะไรน้องศึกษาทุกอย่างมาเต็มที่ว่าต้องทำยังไงอะไรยังไงเพื่อให้งานมันออกมาดูดีที่สุดนะครับรอบนี้โยเกิร์ตก็โชว์ ฟอร์มปัดลูกสวยๆก่อนที่มันจะเข้ามือน้องซัจจังได้หลายลูกเลยนะครับก็เล่นเอา ซัจจังเองก็ปาดเหงื่อเหมือนกันนะแต่ว่าน้องน้องก็เป็นมีสปิริตของ การเป็นนักกีฬานะครับคือก็ไม่ได้โกรธและโยเกิร์ตแล้วชื่นชมด้วยนะครับก็พูดชมโยเกิร์ตในไลฟ์ไปว่าโยเกิร์ตปัดเก่งมากแล้วก็ศึกษาอะไรมาดีมากๆนะครับแล้วก็ น้องไม่ได้ชม โยเกิร์ตแค่ในไลฟ์ของตัวเองเท่านั้นนะน้องยังตามไปชมต่อใน theater ด้วยซึ่ง ผมมองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าใน theater รอบล่าสุดหรือ stage ล่าสุดเนี่ย เขาเรียกว่ารอบสัปดาห์ล่าสุดเนี่ยน้องโยเกิร์ตได้ขึ้นแสดง ในนามทีม เอ็น ไฟว์ ครั้งแรกนะครับน้องก็ต้องตื่นเต้นประหม่าหรืออะไรอยู่บ้างแหละนะครับพอซัจจังเอ่ยปากชม โยเกิร์ตไปเรื่องแชร์บอลเนี่ยโยเกิร์ตก็ดูมีกำลังใจแล้วก็เออมีพลัง ในการทำงานมากขึ้นนะครับก็ เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่น้องซัทจังเขาเขาสังเกตผู้คนอยู่ตลอดเวลาแล้วเขารู้ว่า เขาจะทำยังไงให้คนรอบข้างรู้สึกดีขึ้นนะครับก็ชื่นชมตรงนี้มากๆนะครับอ่ะมาต่อกันที่เรื่องของการวางแผนงานบ้างนะครับก็ อ่าน้องซัทจังเนี่ย เขาเล่นแชร์บอลมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับตั้งแต่ประถมจนตอนนี้ถ้ามีโอกาสก็ยังเล่นอยู่ซึ่ง มันหมายความว่าน้องอยู่กับ แชร์บอลมากว่าครึ่งชีวิตของน้องนะครับน้องก็จะมี ความรู้ด้านแชร์บอลแบบ มากๆเยอะๆนะครับคือทุกศาสตร์เกี่ยวกับแชร์บอลน้องรู้หมดแหละนะครับแล้วก็ สิ่งที่ น้องทำกับพอรู้ว่าเอ้ยมีแข่งแชร์บอลน้องก็จะเรียกทุกคนมารวมกันแล้วก็ถามว่าใครอยากเล่นบ้างใครกลัวบอลบ้างหรืออะไรยังไงบ้างแล้วก็ ให้ความเขาเรียกว่าให้ทุกคนเนี่ยคุ้นเคยกับลูกบอลกันนะครับจะได้ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่า พอแข่งจริงเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของความตื่นเต้นความอะไรที่อ่าบางคนไม่เคยเล่นแชร์บอลมาเลยเนี่ยก็คิดว่า อ่าการทำคะแนนให้เร็วที่สุดการรีบทำอะไรให้เร็วที่สุดเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องดีแต่ว่า น้องก็บอกว่าเออ เตือนทุกคนแหละเฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบเพราะว่าพอรีบชูดมันก็ข้ามมันก็บุ้ยหมดเลยใช่ไหมครับก็ น้องก็บอกให้ทุกคนใจเย็นๆแล้วก็ ให้ค่อยๆเซตบอลช้าๆมีสติไม่ต้องรีบนะครับแล้วก็หลังจากนั้นทีมมันก็ดีขึ้นค่อยๆชูดลงชูดลงเรื่อยๆนะครับก็ต้องบอกแหละว่า น้องเข้าใจศาสตร์ของแชร์บอลจริงๆว่ามันต้องมีสติมีสมาธิอะไรพอสมควรซึ่งไอ้เรื่องนี้มันไม่ใช่เกี่ยวกับกีฬาเท่านั้นนะการเป็นไอดอลหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องใช้ เรื่องของสติเรื่องของสมาธิสมาธิเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับก็ชื่นชมในตัวน้องมากๆครับน้อง เป็นกัปตันที่นิ่งจริงๆแล้วก็แก้เกมดีมากแก้เกมจากทีมเป็นรองในช่วงแรกๆจนเป็น กลับมาเป็นแชมป์ได้นะครับอ่ะมาต่อกันที่ เรื่องต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของกติกาบ้างนะครับก็เรื่องนี้น้องพูดไว้ในไลฟ์เหมือนกันซึ่งเออถ้าไม่สังเกตดีๆก็ ก็ไม่รู้นะแต่ว่าพอน้องพูดผมก็อ๋อเลยนะครับน้องพูดมาประโยคนึงว่า อ๋อ น้องเนี่ยก็งงๆเหมือนกันเพราะว่าไอ้ตัวของเก้าอี้ที่ให้ตัวตะกร้ายืนเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในเส้น ในในเขตสนามจริงๆ อ่าเก้าอี้เนี่ยมันต้องไปอยู่หลังเส้นออกหลังนะครับ ซึ่ง พอเราฟังแล้ว เพราะว่าน้องน้องน้องพูดว่า พอน้องเล่นมาตลอดชีวิตเล่นแบบนั้นนี่เก้าอี้ต้องอยู่หลังเส้นออกหลังนะครับพอเราฟังน้องแล้วเราก็ เอ๊ะ เกิดคิดอยู่ในใจว่าเอ้ยใช่ไหมใช่ไหมแต่ อ่าเราก็ต้องไปพิสูจน์นะเนาะก็ไป search ใน Google ในอะไรไหมเอ้ยมันจริงว่ะ นะครับคือเก้าอี้เนี่ย มันมันอยู่ในสนามไม่ได้มันต้องอยู่ หลังเส้นออกหลัง นะครับซึ่ง เออก็งงเหมือนกันว่าทำไมกรรมการถึงเอาเก้าอี้มาตั้งในเส้นนะครับซึ่งอ่าถ้าเทียบ ถ้าเทียบกับฟุตบอลมันก็คือคือไอตัวตักตัวเสาอ่ะมันได้อยู่ อยู่บนเส้นใช่ไหมแล้วก็ค่าข่ายอยู่ด้านหลังอะไรเงี้ยมันก็อารมณ์แบบเดียวกัน นะครับก็ เออก็รู้สึกอีหยังวะนิดนิดนึงนะว่าทำไมกรรมการถึง เอาเก้าอี้เข้ามาอยู่ในเขตสนามแทนนะครับซึ่งมันมันไม่ใช่นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ในเรื่องของการ อีกอีกอันหนึ่งอันนี้ผมสังเกตคนคนอื่นจะไม่ทำนอกจากซัดจังเท่านั้นก็คือเวลาที่ฝ่ายตัวเองชูตลงตะกร้าแล้วเนี่ย เวลาซัดจังจะส่งบอลให้ ให้ เขาเรียกว่าอีกคู่ต่อสู้เนี่ยเปิดบอลไปใหม่คือตัวปัดเปิดบอลให้ให้รุกกันใหม่ สลับกันบุกเนี่ย น้องจะไม่ได้โยนให้ตัวปัดเลยแต่น้องจะยื่นออกไปด้านหลังให้มันอยู่หลังเส้นออกหลัง นะครับแล้วก็ ค่อยปล่อยบอลนะครับซึ่งหลายคนมองว่าน้องถ่วงเวลาหรือเปล่าหรืออะไรไงจริงๆไม่ใช่นะครับเป็นกติกา นะครับว่าเออ พอเปิดเกมใหม่ก็ต้อง อีกฝ่ายนี้ก็ต้องเริ่มส่งบอลจาก หลังเส้นหลังออกขึ้นไปนะครับซึ่ง อ่ะมัน มันมีกติกาชัดเจนแหละเพราะว่าอ่ะอย่างวันแมตช์สีแดงกับสีเขียวรอบชิงเนี่ย เปี่ยมซึ่งเป็นตัวปัดของสีเขียวอ่ะพอ พอสีแดงทำแต้มได้ซัดจังก็จะส่งให้เปี่ยมเปี่ยมก็จะไปยืนอยู่หลังเส้นเลยซึ่งสองคนนี้เขาสนิทกันก็คงคุยเรื่องกติกากันแล้วเรียบร้อยนะครับมันก็เลย เออมีจุดข้อเปรียบเทียบกันนะครับว่าอะไรถูกอะไรผิดก็ เออรู้สึกดีนะครับที่น้องเคร่งในเรื่องกติกาอย่างนี้มากมากๆนะครับมันมันเป็น ผมว่าน้องถูกอบรมสั่งสอนมาดีอะว่าให้เคารพกฎกติกาไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะครับก็ ดีมากนะครับแล้วถ้าเรามี member แบบนี้เป็น มาเป็นผู้นำคนเนี่ยวงเราก็จะเติบโตมาในทิศทางที่ดีนะครับจะเป็น ไอดอลที่เคารพกฎกติกาของสังคมนะผมก็ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับก็ ประทับใจนะครับแล้วก็มากันที่ เรื่องสุดท้ายนะครับก็อันนี้ก็ในเกี่ยวกับกีฬาสีกันแหละนะครับซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่า พอแข่งจบทุกกีฬาเขาจะจัดอันดับกันหนึ่ง สอง สาม สี่มีรางวัลอะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งเขาประกาศตั้งแต่ก่อนหน้า แข่งแล้วว่า ทีมที่แพ้คือทีมที่ได้อันดับสี่เนี่ยจะต้องไป ล่าท้าผีในสถานที่จริงอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมครับณเวลานั้นนะตอนนี้น่าจะเปลี่ยนแล้ว นะครับซึ่ง ตัวของซัดจังเองพอได้ฟังเนี่ยน้องก็บอกเรียกสีแดงมาคุยกันแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเอา อันดับที่เท่าไหร่ก็ได้นะแต่ไม่ขอที่สี่ถามว่าแบบเฮ้ยน้องแพ้ไม่เป็นเหรอหรือยังไงไม่ใช่นะครับแต่ว่า พออันดับที่สี่เป็นล่าท้าผีเนี่ยน้อง น้องรู้อยู่ว่าอ่าพี่น้ำใส อ่าที่น้องนับถือเป็นเหมือนคุณแม่คนที่สองของน้องนะน้ำใสก็คือคุณแม่กุมารลายอ่ะคอยดูแลน้องมาตั้งแต่ตอนน้องเข้าวงใหม่ๆตัวเล็กตัวน้อยยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะครับแล้วก็ น้ำซัดจังก็เห็นพี่น้ำใสเนี่ย ขวัญผวา จิตตกมากตอนที่ไป เล่นเกม บี เอ็น เค Show ที่ต้องไปลุยบ้านผีที่พัทยานะครับก็ น้องก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่อยากให้พี่น้ำใส ต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้อีกก็เลยบอกทุกคนว่าขอ อันดับอะไรก็ได้นะแมวที่สี่ผมรู้สึกว่าเอ้ยน้องกตัญญูรู้คุณคนจริงๆนะเป็นสิ่งที่ผมประทับใจมากๆเลยนี่ไม่เป็นไม่ใช่ครั้งแรกด้วยมันมีหลายครั้งที่น้อง น้องแสดงความกตัญญูออกมานะครับอย่างเช่น ตอน stage วันเกิดพี่สิกเนี่ยน้องบาดเจ็บที่ข้อเท้าแต่น้องก็บอกว่า ขอขึ้นแสดงเถอะยังไงก็จะต้องขึ้น stage วันเกิดพี่สิกให้ได้เพราะพี่สิกก็ เคยขับรถไปส่งน้องซัจจังที่บ้านบ่อยๆสมัยที่ซัจจังยังขับรถไม่ได้นะครับแล้วก็บอกว่าถ้าขับรถได้เนี่ยจะขับรถไปส่งพี่สิกที่บ้านตอบแทนบ้างอะไรเงี้ยนะครับก็ ประทับใจมากๆนะครับประทับใจตัวน้องซัจจังจริงต้อง ต้องชื่นชมคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวของน้องที่อบรมสั่งสอนน้องมาดีมากๆนะครับก็ เล่ามายาวเลยนะครับปกติจะไม่เล่ายาวขนาดนี้แต่รอบนี้มีเรื่องอยากเล่าถึงน้องเยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็ขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องซัจจังกันด้วยนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ